นี่ครับขั้นตอนการผสมยาครับนี่ครับ ยาหญ้าครับนี่ครับตัวนี้เด็ดมาก ต้มได้เอาเอาที่มือเนี่ย นี่ครับเทเข้าไปครับนี่นะ นี่ครับขั้นสู่ขั้นตอนการผสมยาครับนี่ ครับนี่อีกหนึ่งตัวครับนี่ ไม่จุ่มไม่จุ่ม ยาครับนี่ใส่น้ำไม่เต็มถังครับ
จะสามนาทีแล้ว สองห้าแปดแล้ว
ไปพอแล้ว มาครับสู่ขั้นตอนการฉีดครับ เราก็ทำการเดินรถเพื่อ หาแนวก่อนอ่าชายคะนาก็จะเว้นไว้ก่อน เดี๋ยวไว้เก็บ ท้ายสุดครับนี่ครับพอเจอแนวก็เปิดน้ำยาครับเร่งเครื่องหน่อย ครับ อ่าหน้าแรกก็จะเดิน เลาะชายคะนาไปก่อน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะ เราจะฉีดไปให้ถึง ชายคะนาเลยครับ อพอถึงชายคะนาก็ทำการ ปิดน้ำยาครับแล้วก็ ถอยหลังรถไปเริ่มหน้าใหม่นี่ครับ หน้านี้ก็จะต่อจาก หน้าเมื่อกี้ครับ ฝั่งหนึ่งก็จะ ฉีดตามแนวธงที่ได้ปักไว้ นะครับจะมีแนวธงอยู่นะฉีดตามแนวธง ก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะปักไว้ใหม่เพื่อจะฉีดย้อนกลับ เป็นหน้าที่สามครับนี่อันนี้หน้าที่สองครับเนี่ยจะฉีดตามแนวธงครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะปักเพื่อ ย้อนกลับไปเป็นหน้าที่สาม อ่าเนี่ยครับไม่ต้องกลัวที่จะหลงครับเป็นไงครับฟุ้งๆทั่วๆถึงนะครับ ครับมีหลายคนถามอ่ารถจะเหยียบข้าวเสียหายไหม ตอบได้เลยว่าถ้าดินแห้ง ไม่เสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าดินแห้งนะแต่ถ้าดิน หนุบๆหรือหล่มอาจมีบ้างครับแต่ก็ จากการที่สังเกตข้าวก็จะแตกขึ้นมาเต็มทุก พื้นที่ที่รถเหยียบครับไม่ต้องกลัวครับ อ้าวดูครับดูความละเอียดของ ละอองครับดูความฟุ้งครับเขาบอกว่าถ้าละอองละเอียด หญ้าจะตายดีครับโหเป็นไงครับดูความฟุ้งครับเนียนๆครับสวยๆครับ อ่า พอถึงหัวงานที่เว้นไว้ก็จะปิดเพื่อทำการวนรถขึ้นหน้าที่สามครับ เดี๋ยวเว้นไว้ไม่ต้องกลัวครับหัวงานเดี๋ยวเว้นไว้ฉีดทีหลังครับสุดท้ายเลยนี่ครับเป็นไง ละอองละเอียดเป็นไงครับ ครับก็ มาถึงหน้าสุดท้าย มาเก็บหน้าสุดท้ายครับที่ได้เว้นไว้ ในตอน เริ่มแรกครับนี่อันนี้คือ หน้าสุดท้ายที่เว้นชายคะนาเพื่อ เป็นหน้าที่ไว้วนรถครับหน้านี้ อ่าก็ได้ทำการเก็บครับ เป็นไงครับหน้าสุดท้ายโอ้โหเป็นไงครับ ละอองละเอียด ฟุ้งๆ แบบไม่มีช่องว่างกันเลยครับ ยามันก็จะ ทั่วถึงครับ หญ้าก็จะตายดีครับ เนียนๆครับ เป็นไงครับเนียนๆ เนียนๆไปครับ พอถึงชายคะนาก็เป็นอันเสร็จครับวิธีการฉีดยาด้วยรถฉีด นาแปลงนี้สิบเก้าไร่ใช้น้ำยาไปสามถัง ถังละสามร้อยลิตรครับรวมเก้าร้อยลิตรครับ
Okay. Yeah.
เย็นดีจัง นี่ครับหลังจาก ฉีดเสร็จอ่าทำการนะล้างก่อนกลับบ้านครับโอ้โหเป็นไงครับ นี่นี่อาจารย์พร อาจารย์พร อาจารย์พรแผนกล้าง ครับล้าง โอ้ยสุดยอด โอ้โหฉีดรถ ทำการล้างรถฉีดยาครับโอ้ยส่วนผมก็ เออโอ้ยโอ้ยชื่นใจจังครับ ว้าว อ่าชื่นใจครับ วันนี้ เราทำงานเสร็จแล้วเราก็พักผ่อนได้ครับอ่าวันนี้เป็นงานของเราเองครับเป็นงานของเราเอง โอ้ยผมก็แช่น้ำรอครับรออาจารย์ให้อาจารย์พร ล้างไป ผมไม่ช่วย เพราะผมเป็นคนฉีด สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกด ติดตามช่องพาทัวร์ท้ายทุ่ง กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ